มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พลตำรวจเอกภาคภูมิหนึ่งในชุดคลี่คลายคดีกำนันนกโพสต์ความในใจ หลังคดีถูกโอนไปให้กองปราบ เรียกว่าเป็นคดีที่สะเทือนไปทั่ววงการตำรวจนะคะ เมื่อหน่องท่าผาลูกน้องคนสนิทกำนันนก ก่อเหตุยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวงหรือว่าสารวัตรแบงค์เสียชีวิตภายในงานเลี้ยงบ้านของกำนันนก จนมีการสอบสวนแล้วก็จับกุมตำรวจที่อยู่ในงานหลายคนเลยค่ะ แถมยังมีเรื่องไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีการสืบหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย รองผบกสสพสี่ หนึ่งในชุดสืบสวนคลี่คลายคดีดังกล่าวโพสต์ข้อความระบายความในใจถึงประเด็นดังกล่าวว่า คดีกำนันนกเป็นคดีหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เป็นหนึ่งในทีมสืบสวนเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงเหมือนในหลายคดีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ได้พบทำให้สะเทือนใจเสียใจและหดหู่ใจ ที่ตำรวจดีๆต้องมาเสียชีวิต ตำรวจได้รับบาดเจ็บ ตำรวจต้องตกเป็นผู้ต้องหา ซึ่งล้วนแต่เป็นพี่เพื่อนน้อง หลายคนเคยทำงานร่วมกัน บางคนเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกัน ต้องได้รับผลกระทบจากคดีนี้สำหรับงานตำรวจแห่งชาติถูกตั้งคำถามจากประชาชนในหลายๆเรื่อง จากเรื่องนี้ แต่เมื่อความจริงปรากฏหลักฐานในหลายๆเรื่องได้บอกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น ผมเชื่อว่าไม่มีตำรวจคนใดที่อยู่ในงาน จะคาดคิดว่าจะเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น เพราะเกิดขึ้นซึ่งหน้าอย่างรวดเร็ว ปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ของแต่ละคนจึงแตกต่างกัน แต่เพื่อนตำรวจกลุ่มหนึ่งที่เมื่อเกิดเหตุการณ์กลับช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนี ทำลายพยานหลักฐานไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุ ไม่ช่วยเหลือตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ พฤติกรรมแบบนี้เกินกว่าที่จะรับได้ ทรยศต่ออาชีพศักดิ์ศรีตำรวจของคนเหล่านั้นหมดไปนับตั้งแต่วินาทีนั้น สำหรับผม เขาเหล่านี้ไม่ใช่ตำรวจอีกต่อไป ส่วนตำรวจที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนก็คงเป็นหน้าที่ที่จะต้องชี้แจงว่ามีเหตุผลอย่างไรจึงได้ละเว้นหน้าที่เช่นนั้น ขอชื่นชมตำรวจที่ได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและทำหน้าที่ที่ควรทำ ซึ่งจะเห็นว่ายังมีตำรวจที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อีกมากมาย ในการทำงานสืบสวนตลอดชีวิตราชการที่ผ่านมา ผมจะยึดถือเสมอว่าต้องแสวงหาพยานหลักฐานเพื่อยืนยันตัวผู้กระทำผิดให้ได้รับโทษ แต่สิ่งที่ต้องทำคู่กันไปก็คือต้องค้นหาพยานหลักฐาน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคนที่เกี่ยวข้องในคดีด้วย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม การสืบสวนในคดีนี้แม้ว่าจะลำบากใจแค่ไหน อาจจะมีคนที่มองต่าง ตำหนิว่าไม่ช่วยเพื่อนไม่รักตำรวจ ผมต้องขอโทษจริงๆครับ ผมคิดว่าการสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ เพื่อทำความจริงให้ปรากฏสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเท่านั้นที่จะรักษาองค์กร และศักดิ์ศรีของตำรวจอีกกว่า สองแสน คน ให้ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นที่เชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ